ครับร้านอีรักพิชอปรับเติมเกมมือถือทุกเกมในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เปิดบริการมา 8 ปีรับรองไม่มีการ refund แต่อย่างใด เพื่อนๆทักมาได้เลยครับ มีทุกเกมในประเทศไทยนะ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Black Clover M นะครับโอ้โหมีข่าว Black ไอข่าว Black Clover นี่อัปเดตทุก 5 ชั่วโมงเลยเนาะแล้วเป็นอะไรที่แบบผู้เล่นทุกคนแบบตามตลอดนะหมีไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยกูทีนี้ อ่ะเรามาถึงประเด็นที่ ทาง BCM นะครับ ออกมาประกาศอีกแล้วนะ เมื่อ 4 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ The banner will be the same as in the JP and KR อ่ะ เดี๋ยวแปลให้สั้นๆ ง่ายๆ แบบเข้าใจง่ายก็คือ เขาจะจัดกิจกรรมครับ ก็เหมือนของ JP กับเกาหลีนะ มันคือของขวัญจากจูเลียสนะ จูเลียสไม่ได้ขายบัตรกาลีน่านะ เพื่อนๆจะไปหาจูเลียสนะ ปกมีทำฮาๆนะครับแต่แอสนาถามจูเลียมมันคือบัตรกาลีน่าเหรอนายหักหลังเรา จูเลียสบอกเอออย่าเข้าใจกันผิดอย่าเข้าใจกันผิดสิแอสตาคือจริงๆจูเลียสเนี่ยแกเป็นคนรักประชาชนมากนะ แต่ว่า บางทีไปว่าแกจูเลียมอ่ะมันมีเหตุผลนะ แกไม่ใช่ตัวของแกเองเอาหมีพูดแค่นี้แล้วกันอ่ะเดี๋ยว spoil มากไปนะ เอาจริงๆคือแกเป็นคนดีครับ เอาบอกแค่นี้แหละบอกพูดใบ้ๆไปนะ อ่ะเรามาเข้าสู่ประเด็นกันดีกว่านะครับ ของขวัญจากจูเลียสเนี่ยตู้เนี้ยมันคือตู้คริสต์มาสครับที่จะมานะ ถ้าเกิดอ้างอิงจากเซฟนอก อ้างอิงมาจากยุนนะ แล้วก็เกาหลี มันคือการแจก login ครับ เพื่อนๆจำได้ว่าจบบทที่ 1 เปิด 20 roll เราสามารถล็อกได้ว่าเราจะเอา roll ไหนดีที่สุดถูกไหมอันนี้อันเดียวกันแต่ว่ามันจะเป็นในส่วน 999 roll แต่คือถ้าเกิดเป็นของ JP อ่ะมันต้องครบรอบฉลอง100 วันครับ แต่อันนี้ไม่ต้องนะ ไม่ต้องถึงเดือนไหนก็ได้ตรงนี้ไปเลย เร็วมากนะ อ่ะอย่างที่หมีบอกครับว่าตู้ จูเลียมไอ้จูเลียสเนี่ย <laughs> กูก็ยังจูเลียมไปเลยจูเลียสเนี่ยมันจะมีให้เราเปิดฟรีเลยครับ 999 ครั้งนะ ปกติ 20 ครั้งใช่ไหมก็จะมีในส่วนตัวละครที่ควร จะมีเนี่ยจะไม่มีจูเลียสนะครับ จะไม่มีตัว limited เพราะฉะนั้นจะมีแค่ตัวธรรมดาอยู่ข้างล่างเลยอ่ะเดี๋ยวมีจะขอแนะนำนะครับว่าเพื่อนๆควรจะเอาตัวไหนนะครับ คือเพื่อนๆสามารถที่จะ reroll เนี่ยออก SSR หลายตัวได้อยู่ที่ดวงครับ 999 ครั้ง คิดว่าเพื่อนๆอาจจะโชคดีออก 2-3 ตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้คนโชคดีแล้วกันนะครับ อ่ะคำถามที่เราคิดว่าในตู้มีใครเด็ดๆบ้างเพื่อนๆก็ดูรูปเลย คนที่เขาต้องการตอนนี้จริงๆนะ เอาไปตีบอส เอาไป PVP ก็คือลาเดสนะครับพี่ลาเดส ต่อไปก็คือมาโลตัสแต่เอาจริงๆถ้าทำมีในบรรดา3ตัวนี้ขาดอะไรใช่ไหมขาด3ตัวที่เอาโลตัสโลตัสมันได้ครอบคลุมจักรวาลสุด ลาเดสเนี่ยมีจะบอกว่าเดี๋ยวมันก็ลงได้แค่ดัน raid แล้วครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไป PVP ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่า PVP เนี่ยเดี๋ยวจะเจอนี่ครับโนเอลชุดว่ายน้ำมันเป็นธาตุแดงนะ ลงกันเกลื่อน พวกธาตุเขียวแทบจะไม่ได้เล่นแล้ว หลังจากถ้า โนเอลว่ายน้ำมา แล้วก็อย่างที่หมีบอกครับมันไม่มีตัว limited นะ เพราะนั้นจูเลียสจะไม่ออกนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกมันก็จะเหมือนตอนที่เรา reroll จบบทที่ 1 20 ครั้งแรกนะครับ ก็เพื่อนๆก็กดไปเรื่อยๆอ่ะ เพื่อนๆเจอตัวข้างล่างเนี่ยที่หมีลงไว้เนี่ย ก็สามารถถ้าเกิดเปิดตัวไหนซ้ำๆแล้วเป็นตัวที่ขาดดีๆ ก็สามารถกดเลือกไปได้เลยนะครับอ๋อตัว SR ก็อย่าลืมนะ บางคนยังขาดชามี่อยู่เลยก็ควรจะเอานะครับ ชามี่ไม่ควรทุกคนต้องมีอ่ะชามี่อ่ะ เพราะว่าเราต้องไปลงดัน LR ถูกไหมครับ ดัน 15 นะ อ่ะคลิปนี้หมีก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเล่นเกม Black Clover M อย่างมีความสุขนะครับ อันนี้ก็อัปเดตข่าวนะ สรุปก็คือมาแน่นอนวันที่ 25 นี้นะครับ เพื่อนๆก็เตรียมตัวเพชรตั๋วให้ดีนะครับ